เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาปฏิบัติการวิศวกรรมการทาง รหัสวิชา 0301341 กับผมนายสถิตย์ น้อยวิบล รหัสนิสิต 65010310302 จะมานำเสนอปฏิบัติการที่ 1 การทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมนครับ การทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมน ความหนืดของวัสดุแอสฟัลต์อาจเรียกว่าแอสฟัลต์ซีเมนต์ บิทูเมน หรือยางมะตอย เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ต้องการควบคุมคุณภาพ เพื่อให้วัสดุแอสฟัลต์มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ในการนำมาเป็นส่วนผสมของแอสฟัลต์คอนกรีต เพื่อทำชั้นผิวทางชนิดแอสฟัลต์หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า ผิวลาดยางหรือผิวยางมะตอย การวัดค่าความหนืดของวัสดุแอสฟัลต์มีหลายวิธี เช่น การหาค่าความหนืดสัมบูรณ์ การหาค่าความหนืดจลน์ การหาค่าความหนืดของเซโบโฟลอน วิธีนี้ใช้ทดสอบกับแอสฟัลต์อิมัลชัน และการหาค่าความหนืดแบบวิธีทะลุทะลวง ในการทดลองนี้เป็นการหาค่าความหนืดโดยวิธีทะลุทะลวง ซึ่งเป็นการปล่อยให้เข็มมาตรฐานจมลงในวัสดุแอสฟัลต์ โดยยิ่งวัสดุแอสฟัลต์มีความหนืดสูง ระยะการจมของเข็มก็ยิ่งน้อย ค่าการทะลุทะลวง 1 หน่วย คือความลึกที่เข็มหนัก 100 กรัม จมลงในแอสฟัลต์ 0.1 มิลลิเมตร ในเวลา 5 วินาที ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส การแบ่งเกรดของวัสดุแอสฟัลต์โดยการทดสอบการทะลุทะลวง สามารถแบ่งได้เป็น 5 เกรดมาตรฐาน คือ AC 40-50 AC 60-70 AC 85-100 AC 120-150 และ AC 200-300 ค่าตัวเลขในแต่ละเกรดแสดงถึงค่าการทะลุทะลวง โดยถ้าวัสดุแอสฟัลต์มีความหนืดสูง ระยะการจมของเข็มน้อย ตัวเลขก็จะมีค่าน้อยตามครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ เพื่อให้นิสิตสามารถหาค่าความหนืดของวัสดุแอสฟัลต์โดยวิธีการทดสอบแบบทะลุทะลวงได้ วัสดุในการทดลอง 1. วัสดุแอสฟัลต์หรือแอสฟัลต์ซีเมนต์ 2. สารโทลูอีน หรือน้ำมันก๊าซ 3. น้ำสะอาด เครื่องมือและอุปกรณ์ 1. เครื่องทดสอบการทะลุทะลวง 2. เข็มมาตรฐาน 3. ภาชนะบรรจุตัวอย่างแอสฟัลต์ 4. อ่างควบคุมอุณหภูมิ 5. ภาชนะย้ายตัวอย่าง 6. นาฬิกาจับเวลา และ 7. เทอร์โมมิเตอร์ วิธีการทดสอบ การเตรียมตัวอย่าง 1. ถ้าตัวอย่างแอสฟัลต์มีความเหลวไม่เพียงพอ ให้ต้มตัวอย่างพร้อมกับกวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอ ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างจุดอ่อนตัวมากกว่า 90 องศาเซลเซียส กรณีที่ตัวอย่างเป็นทาร์ ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างจุดอ่อนตัวมากกว่า 60 องศาเซลเซียส ใช้ระยะเวลาในการต้มให้น้อยที่สุด เพียงเพื่อที่จะทำให้ตัวอย่างเหลวเท่านั้น และระวังไม่ให้มีฟองอากาศ 2. เทตัวอย่างแอสฟัลต์ลงในภาชนะบรรจุตัวอย่างให้ความสูงเพียงพอ กล่าวคือ เมื่อตัวอย่างเย็นตัวลงจนถึงอุณหภูมิที่จะทำการทดสอบ ความสูงของตัวอย่างจะต้องมากกว่าระยะการจมของเข็มที่คาดเอาไว้อย่างน้อย 1.2 เท่า ทิ้งให้เย็นที่อุณหภูมิระหว่าง 15-30 องศาเซลเซียส ระยะเวลาที่ทิ้งไว้ขึ้นอยู่กับขนาดของภาชนะบรรจุดังนี้ ภาชนะบรรจุขนาดเล็ก กว้างคูณสูงไม่เกิน 33 มิลลิเมตร คูณ 16 มิลลิเมตร ใช้เวลา 45 นาทีถึง 1.5 ชั่วโมง ภาชนะขนาดกลาง 55 มิลลิเมตร คูณ 35 มิลลิเมตร ใช้เวลา 1 ถึง 1.5 ชั่วโมง ภาชนะขนาดใหญ่ ใหญ่กว่า 55 มิลลิเมตร คูณ 35 มิลลิเมตร ใช้เวลา 1.5 ถึง 2 ชั่วโมง จากนั้นนำภาชนะที่บรรจุตัวอย่างไปวางในภาชนะย้ายตัวอย่าง แล้วนำไปแช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิ โดยควบคุมอุณหภูมิให้เท่ากับอุณหภูมิทดสอบระยะเวลาในการแช่กำหนดตามขนาดของภาชนะบรรจุ เช่นเดียวกับระยะเวลาที่ทิ้งตัวอย่างแอสฟัลต์ให้เย็นตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น ขั้นตอนการทดสอบ 1. ทำความสะอาดเข็มมาตรฐาน โดยโทลูอีนหรือตัวทำละลายอื่นที่เหมาะสม และใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้ง จากนั้นติดตั้งเข็มเข้ากับเครื่องทดสอบการทะลุทะลวง 2. ใช้น้ำหนัก 50 กรัมถ่ายลงบนเข็ม ซึ่งเมื่อรวมกับน้ำหนักเข็มแล้วมีค่าเท่ากับ 100 บวกลบ 0.1 กรัม จัดวางเครื่องทดสอบการทะลุทะลวงและตัวอย่างวัสดุแอสฟัลต์ที่เตรียมไว้ให้อยู่ในตำแหน่งพร้อมทดสอบ โดยอาจทำได้ 2 ลักษณะดังนี้ 1. วางเครื่องทดสอบการทะลุทะลวงในอ่างควบคุมอุณหภูมิ แล้วนำภาชนะบรรจุตัวอย่างลงบนแท่นวางของเครื่องทดสอบ ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำ โดยภาชนะบรรจุตัวอย่างจะต้องจมลงในน้ำในระดับที่ลึกพอประมาณ 2. วางเครื่องทดสอบการทะลุทะลวงนอกอ่างควบคุมอุณหภูมิ นำภาชนะบรรจุตัวอย่างวางลงในภาชนะย้ายตัวอย่าง เทน้ำจากอ่างควบคุมอุณหภูมิลงให้ท่วมภาชนะบรรจุ แล้วนำภาชนะย้ายตัวอย่างวางลงบนแท่งของเครื่องทดสอบ 3. ปรับเข็มให้ลงมาสัมผัสที่ผิวของตัวอย่างแอสฟัลต์พอดี ซึ่งสามารถทำได้โดยใช้ไฟส่องในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วให้ปลายเข็ม จริงกับปลายเข็มของภาพสะท้อนแตะกันพอดี จากนั้นตั้งหน้าปัดให้เป็นศูนย์และปล่อยเข็มทันทีทันใดให้จมลงในตัวอย่างเป็นเวลา 5 วินาที อ่านค่าทะลุทะลวง ซึ่งมีหน่วยเป็น 0.1 มิลลิเมตร ถ้าภาชนะบรรจุตัวอย่างมีการเคลื่อนระหว่างการทดสอบ ถือว่าการทดสอบครั้งนั้นใช้ไม่ได้ 4. ทำขั้นตอนที่ 3 อย่างน้อย 3 ครั้ง โดยจะต้องให้เข็มอยู่ห่างจากขอบภาชนะบรรจุตัวอย่างไม่น้อยกว่า 10 มิลลิเมตร และแต่ละจุดต้องห่างกันไม่น้อยกว่า 10 มิลลิเมตร ในการทดสอบแต่ละครั้งจะต้องทำความสะอาดเข็ม การรายงานผล รายงานค่าการทะลุทะลวง หรือค่า penetration เฉลี่ยจากการทดสอบอย่างน้อย 3 ครั้ง ให้เป็นเลขจำนวนเต็ม พร้อมทั้งระบุสภาวะในการทดสอบ อุณหภูมิ น้ำหนักกรด และเวลา วันที่ทำการทดสอบ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 สมาชิกในกลุ่มเป็นกลุ่มวันอังคาร อุณหภูมิที่ใช้ในการทดสอบ 25 องศาเซลเซียส น้ำหนักเข็ม 100 กรัม เวลาที่ใช้ในการทดสอบ 5 วินาที และวัสดุที่ใช้ทดสอบแอสฟัลต์เกรด 60-70 ครับ ผลการทดลอง ในการทดลองครั้งที่ 1 อ่านค่าได้ 264 มิลลิเมตร การทดลองครั้งที่ 2 อ่านค่าได้ 262.5 มิลลิเมตร และในการทดลองครั้งที่ 3 อ่านค่าได้ 262 มิลลิเมตร และค่าเฉลี่ยทั้ง 3 ค่าได้ค่าเท่ากับ 263 มิลลิเมตรครับ สรุปผลการทดลอง ผลการทดลองการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมนทั้ง 3 ครั้ง ค่าที่อ่านได้จากเครื่องทดสอบมีค่าเท่ากับ 264 262.5 และ 262 มิลลิเมตรตามลำดับ และมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 263 มิลลิเมตร ได้ค่าความแตกต่างระหว่างค่าทดสอบสูงสุดและต่ำสุดเท่ากับ 2 และตามข้อกำหนดมาตรฐานค่า penetration ของเกรด 250 ขึ้นไป จะมีค่าความแตกต่างระหว่างค่าทดสอบสูงสุดและต่ำสุดคือ 8 หน่วย ซึ่งเป็นค่าที่ผ่านเกณฑ์การทดสอบ วิจารณ์ผลการทดลอง การทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมน ในช่วงทำการทดลองนั้น ในตัวอย่างแรกเกิดข้อผิดพลาดในการเจาะตัวอย่าง ทำให้เกิดเข็มเจาะได้ไม่ลึกพอตามมาตรฐาน อาจเกิดจากการพักตัวอย่างที่นานเกินไป จนทำให้วัสดุแอสฟัลต์แข็งตัวมากเกิน และจึงได้ทำการทดลองตัวอย่างใหม่ และได้ทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้ง ได้ค่าความแตกต่างระหว่างค่าทดสอบสูงสุดและต่ำสุดเท่ากับ 2 ซึ่งค่านั้นอยู่ในช่วงค่ามาตรฐานกำหนดไว้ครับ และนี่ก็คือรูปภาพประกอบการทดลองครับ ครับ สำหรับการนำเสนอปฏิบัติการที่ 1 การทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมน ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ